ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาครับ มื้อค่ำนี้ก็มีขนมปังไส้สังขยากับอัลมอนด์ครับ ถั่วอัลมอนด์นะครับ มื้อค่ำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟังเสียงอึ่งอ่างนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีฝนตกลงมานะครับ เมื่อตอนเย็นนะครับ ตกลงมาหนักมากนะครับ น้ำเจิ่ง ได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องนะครับ น่าไปเซาะหามาต้มใบมะขามเนาะพี่น้อง กินไม่ลงครับ ทำไม่ลงครับ ทำไม่ลง <laughs> เอ็นดูสงสารนะครับเนาะ เว้าหลายก็อย่าฮ้ายอีกแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าดราม่าอีกนะครับ ผมไม่กินนะครับ ผมไม่กินจริงๆ นะครับ ก็เราก็มากินนี้ดีกว่านะครับ นี่ขนมปังไส้สังขยา ยั่วๆ ยั่วๆ ข้างในเลยครับ อุ้ย เนื้อแน่นๆ มีถั่วอัลมอนด์ ถั่วอัลมอนด์ มันๆ มันๆ นะครับ มา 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 พ่อแม่น้อง มากินด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ อื้อหือ กรอบมาก กรอบมาก มาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง